สวัสดีทุกท่านครับ บู๊ วีริชครับ วันนี้มาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับก็เรียกว่าเป็นการทบทวนความจำกันหน่อยนะฮะก็มีพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ยมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับผมเองเนี่ยมีโอกาสได้ดูอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับก็พอที่เรียกว่า ได้ทบทวนกันอยู่เรื่อยๆแต่สำหรับเพื่อนๆนะครับพี่ๆทุกท่านหลายๆท่านเนี่ยอาจจะเรียกว่า นานๆได้ดูครั้งหนึ่งนะครับหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะลืมไปบ้างอาจจะอะไรไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับวันนี้นะฮะนำมาให้ได้ชมกันก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะฮะเป็นเหรียญรุ่นแรกตอกเลขหนึ่งนะครับนี่ด้านหน้าเนี่ยเป็นหลวงปู่หมุนนะครับครึ่งองค์นะครับเป็นหลวงปู่หมุนครึ่งองค์แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลักษณะยันนะฮะก็นี่ครับเรียกว่ายันสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมเองก็เรื่องยันเนี่ยเอาเป็นว่าอาจจะ ต้องขอข้ามไปหน่อยนะฮะแต่ว่าเอาเป็นเรื่องเหรียญเนี่ยผมก็จะมาเรียกว่าทบทวนให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ เหรียญรุ่นแรกตอกเลขหนึ่งเนี่ยจะสร้างในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับแล้วก็จำนวนการสร้างเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะฮะก็มีเนื้อทองแดงนะครับถือว่าเป็นเนื้อที่ได้รับความนิยมเนื่องจาก ราคาก็อยู่ในช่วงที่เรียกว่าปัจจุบันเนี้ยค่อนข้างที่จะยังเช่าหากันได้นะแล้วก็มีราคาที่เรียกว่าค่อยๆขึ้นไปอยู่เรื่อยๆนะฮะก็อยู่ที่สภาพด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยผมนำมาให้ชมกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยถูกจัดสร้างประมาณ ห้าพัน เหรียญนะครับแล้วก็แบ่งเป็นไม่ต่อโค้ดเนี่ยห้าร้อยเหรียญนะครับแล้วก็มีเลขหนึ่งกลับหัวเนี่ยประมาณสักสองร้อยเหรียญนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะรายละเอียด วันนี้เนี่ย ผมเองเนี่ยอยากให้เพื่อนๆได้ชมนะฮะว่าเหรียญนะฮะที่เวลาเราเจอเราพิจารณากันเบื้องต้นเนี่ยได้อย่างไรนะครับก็ต้องบอกก่อนว่าเหรียญเนี่ยถ้าเราเจอมาเนี่ยแว็บแรกเลยนะครับก็ดูโดยรวมก่อนนะฮะโดยรวมก่อนไม่ต้องส่องกล้องไม่ต้องอะไรเนี่ย ลักษณะของเหรียญเนี่ยจะเป็นลักษณะเหรียญรูปไข่นะครับแล้วก็ความคมชัดพื้นผิวเหรียญอะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะดูได้นะฮะแล้วก็เลขหนึ่งเนี่ย เลขหนึ่งเนี่ยมีอยู่ด้วยกันต้องบอกว่าหลายแบบอยู่เหมือนกันนะหนึ่งแบบนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าดูได้ง่ายนะฮะเพราะว่าเป็นเลขหนึ่งที่หางยาวคมชัดนะครับแล้วก็ โค้ดเลขหนึ่งแล้วนะครับจุดพิจารณาเราก็มีอยู่ด้วยกันหลายๆจุดนะครับอ่ะบริเวณใบหน้านะครับแล้วก็ นี่ครับ ความคมนะครับของใบหูบริเวณตรงนี้นะอ่าผมเองก็ดูหลายๆจุดนะครับ เส้นคอต่างๆนะครับก็คือต้องบอกว่าเราเองเนี่ยต้องดูหลายๆจุดประกอบกันนะครับแต่ว่าเกิดถ้าเราเจอเหรียญที่เรียกว่าเป็นเหรียญที่เปื่อยๆมาแบบเนี้ยนี่ครับเราก็สามารถที่จะประกอบการตัดสินใจโดยการดูขอบตัดนะฮะนี่ด้านอันนี้ก็เป็นจะเป็นด้านซ้ายมือเรานะครับนี่ขวามือหลวงปู่อ่ะส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะการตัดนะครับจะไม่ได้ขาดไปในทีเดียวนะฮะ จะไม่ขาดไปแบบตัดขาดชั่วไปทีเดียวนะฮะลักษณะของคอหูห่วงอะไรต่างๆก็นี่ฮะ หลายๆจุดนะครับเราก็ จดจำไว้ได้นะครับเอาไว้พิจารณาเพิ่มเติมกันได้นะฮะนี่ ลักษณะของเหรียญนะอ่ะมาดูกันอีกทีหนึ่ง เนี่ยฮะ ที่เมื่อกี้ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่ฮะ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหลายๆส่วนนะครับที่เราสามารถที่จะพิจารณาได้นะครับเบื้องต้นนะฮะอ่าแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่สมบูรณ์แล้วก็เดิมๆดีนะครับอ่ะวันนี้ก็เรียกว่ามาทบทวนนะครับอ่ะได้ไป สองสาม จุดแล้วนะผมหวังว่าอาจจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะครับอยากให้เพื่อนๆอ่าแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาเก็บสะสมพระเครื่องหลวงปู่หมุนเนี่ยก็เรียกว่า เราต้องศึกษาก่อนนะครับแล้วก็ใครที่ เรียกว่าไม่อยาก จะไปเสี่ยงนะครับก็สามารถที่จะเช่าจากร้านผมได้นะครับผมเองก็ประกันไว้ให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปเสี่ยงไม่ต้องไปอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะครับพระที่ออกจากร้านผมไปเนี่ยผมประกันให้อยู่แล้วนะครับอัตโนมัตินะครับโอกาสหน้าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนอยากจะปล่อยว่ากันตามสภาวะตอนนั้นครับขึ้นเราซื้อขึ้นลงเราซื้อลงทรงเราก็ซื้อตามทรงนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่ต้องการจะเก็บพระเครื่องหลวงปู่หมุนไว้สักหนึ่งรุ่นนะครับก็แนะนำเป็นรุ่นนี้ได้นะครับเหรียญรุ่นแรกตอกเลขหนึ่งก็ถือว่าเป็นเหรียญหลักยอดนิยมไปเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่มีก็สามารถที่จะเช่าหาได้นะครับราคาก็ขยับไปอย่างต่อเนื่องนะครับตามสภาวะเรื่อยๆแต่ถามว่าจะลงมาแรงๆไหมผมเชื่อได้ว่าคงไม่ได้ลงแรงนะฮะเพราะว่ายังมีรุ่นอื่นๆที่ราคาเนี่ยมาไล่และจะชนราคาเหรียญรุ่นแรกตอกเลขหนึ่งแล้วนะฮะก็วันนี้น่าจะพอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า ในคลิปหน้าผมมีอะไรมาให้ได้ชมกันก็ยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับใครมีพระเครื่องหลวงปู่หมุน หรือเกจิอาจารย์อื่นๆยอดนิยมทั่วไปต้องการจะปล่อยนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ส่งรูปภาพด้านหน้าด้านหลังพร้อมด้วยราคาที่ต้องการมาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ